ใครนะที่จะมามอบสิบถ้วยให้กับคุณ มาดูกันเลยนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะ ขอดึงดูดพลังงานของคนที่เหมาะกับคลิปแรนดอมนี้เท่านั้นนะคะ คนที่เหมาะที่จะได้รับสิบถ้วยนะคะ ขอไพ่สำรับนี้สี่ใบนะคะใครนะที่จะมามอบสิบถ้วยให้กับคุณ คนนี้เขาจะเข้ามามอบสิบถ้วยให้กับคุณ คนนี้เเขาเขาเคยทะเลาะกับคุณไหม Five of Wands เนี่ยเนี่ยเออมีการทะเลาะกัน เคยทะเลาะกันนะหรือว่าไม่เข้าใจกันอะไรบางอย่างนี่แหละนะ เออ แต่ว่าดูเหมือนสถานการณ์ในตอนนี้อ่าก็ก็โอเคแล้วนะ เนี่ยเออไพ่เออสำรับเนี้ยสรุปจบเป็น King of Cup เนี่ยตอนนี้สบายใจแล้วเนี่ยเออ Eight of Pentacles อันนี้ Page of Cup อ่าคนคนนี้เขามีความแบบ มีความอ่า Page อ่ามีความเป็นเด็กหรือว่ามีความเป็นแบบอ่ามีความเป็นอายุเท่าไหร่ไม่ไม่สำคัญนะอ่าแต่ไพ่อันนี้มันจะมีความไพ่เพจหรือว่าคนนี้เขาอาจจะเก่งในเรื่องของแบบเป็นคนที่มีความมีความติสอยู่ในตัวเออเป็นอาร์ติสเป็นแบบประมาณนี้แหละเออเขาอ่ะเออมันก็เลยบางทีก็เลยอาจจะทำให้คุณกับเขาเนี่ยเออมีความเนี่ยมีความทะเลาะกันบ้างบางทีอ่ะเพราะว่าอาจจะมีความคิดเห็นบางอย่างที่มันไม่ตรงกันในบางอย่าง Five of Wands เนี่ยมันคือการทะเลาะเบาะแว้งกันนะเออคนเนี้ยเคยเคยมีประเด็นกับคุณน่ะเออ Eight of Pentacles ก็อาจจะมีในเรื่องของอ่าการการเงินหรือว่าความไอ้ความติสของเขาเนี่ยแหละที่ทำให้มันมีมันมีประเด็นกันเนี่ยตรงเนี้ยเออแต่ตอนนี้รู้สึกว่ามันมันโอเคแล้วนะตอนนี้มันมีความสบายอกสบายใจมันมีความเย็นสบายมันมีความเข้าอกเข้าใจกันแล้วตอนนี้เออนะเออ แต่สถานการณ์ก่อนหน้านี้นี่คือแบบ เนาะก็แบบนะก็ประมาณเนี้ย เออ คนนี้แหละเขาจะมามอบสิบถ้วยให้กับคุณเนาะ เออ นะคะ Page of Cup เนาะ คนคนนี้อ่าบางคนก็จะเป็นคนอายุน้อยกว่าหรือว่าเป็นคนที่ ที่เราบอกไปแล้วเนาะมีความติสมีความเป็นอ่า อ่า หรือว่าคนคนนี้ค่อนข้างที่จะเซนส์แรงนะนี่เออ ไอ้ไพ่เนี่ยไพ่ใบเนี้ยกับไพ่ใบเนี้ยคือคนมีมีเซนส์นะเนี่ย คนเซนส์แรงเลยอ่ะเออ หรือว่าคนคนนี้เนี่ย อาจจะแบบว่า ไอ้ ทำอาหารเก่งทำเครื่องดื่มเก่ง เนี่ย ประมาณนี้เกี่ยวกับ อ่า หรือว่าจริงๆเขาก็เป็นคนที่ใจดีนะคนเนี้ย King of Cup เนี่ยเออเป็นผู้ใหญ่อยู่นะคนเนี้ย แล้วก็เซนส์ดีด้วยนะคนเนี้ยเออ อืม อ่ะมาดูไพ่สำรับนี้เพิ่มเติมว่า เออ ใครนะที่จะมามอบสิบถ้วยให้กับคุณนะ เขาก็มีทั้งความเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ความเป็นเด็กอยู่ในตัวเพราะว่าทั้งไพ่เพจและไพ่คิงเข้ามาเนี่ยอยู่ในเซตนี้เลยเนี่ย เขามีอาจจะมีหลายบุคลิกอะคนคนนี้ นะ แต่คนคนนี้ค่อนข้างที่จะโฟกัสในเรื่องของการเงินนะคนคนนี้เนี่ย ให้ความสำคัญกับในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของการทำมาหากินตรงนี้นะอืม อ่ะมาดูกันต่อนะ ขอไพ่อีกสี่ใบสำหรับนี้นะคะ เพื่อจะได้ มีข้อมูลเพิ่มเติมให้กับคุณนะว่า ใครนะที่จะมามอบสิบถ้วยให้กับคุณนะ คนคนนี้เขาเป็นใครนะขอไพ่สี่ใบ Eight of Cup คนคนนี้เป็นคนใจดีนะ เขาจะมาเข้ามาเติมเต็มให้กับคุณนะคนคนนี้เออ เขาจะทำให้คุณแบบเนี่ยเออเขาจะเข้ามาเติมให้แบบเนี่ยเออเติมความรักความ ห่วงใยความใส่ใจให้กับคุณเนี่ยเออ เขาเป็นคนที่จิตใจดีนะอืมคนเนี้ยเออ ไพ่หนึ่งถ้วยเนี่ยคือคนที่มีความรัก ความหวังดีให้กับคุณ คนที่มี ความรัก ความจริงใจให้กับคุณ คนนี้เออ Eight of Cups เนี่ยนะ เป็น เป็นความรักที่ ที่บริสุทธิ์นะ เออเนี่ย ความรักที่บริสุทธิ์นะ Eight of Cups เนี่ย อืม เขาก็จะเข้ามาเติมเต็มให้กับคุณ เขาก็เป็นคนที่ใจดีเนี่ย เออ มาดูกันต่อ แล้วเขาเป็นใครอีก The Moon เอ่อ The Moon สำรับนี้ เอ่อ เป็น เอ เป็นนกฮูกสองตัวที่ยืนอยู่ตรงนี้ อืม คนคนนี้เขาก็เป็นคนที่ เอ่อ ที่เราบอกอะ สำรับนี้ก็บอกอยู่แล้วว่าเขาเนี่ยเซนส์แรงเนี่ย King of Cups นี่เซนส์ เซนส์แรงนะนี่ Page of Cups ก็ เซนส์แรงเหมือนกันเนี่ย เออ แล้วก็เป็น The Moon มาอีกอะ แล้วเซนส์ เซนส์สัมผัสญาณอย่างรู้ตรงนี้ก็มี แบบ แบบลึกซึ้งเลยอะ The Moon เนี่ย แต่ว่าบางทีอีกบางมุมเขาก็ ค่อนข้างที่จะคิดมากอะ เออ ตรงเนี้ยบางทีอะเขาอะ อืม มันก็เลยทำให้ทะเลาะกันอะบางครั้งอะ เพราะว่าคิดมาก ความ อ่า ความคิดมาก ความ อ่า เนี่ย เออ คนบางทียิ่ง ยิ่งมีความรู้เยอะก็ยิ่งคิดมากอะ อย่างเงี้ย เออ บางทีไพ่ The Moon เนี่ย นะ คิดลึกคิดมาก เออ บางทีเนี่ย อืม เห็นไหม The Moon เซนส์สัญชาตญาณแรงเนาะ คนคนนี้แล้วก็ชอบศึกษาหาความรู้ตรงเนี้ย เออ นะ คนคนนี้แหละจะมามอบอ่า อ่า สิบถ้วยให้กับคุณเนาะ The Moon เนี่ย แต่ว่าอันนี้ไพ่มาแบบ นกฮูกมาเป็นคู่เลยเนาะ ยืนอยู่คู่กันเนี่ย เออ พูดง่ายๆว่าต่างคนก็ต่างแบบ มีความรู้ความสามารถนะ ก็เลยแบบว่าบางทีก็ไม่ค่อยยอมกันนะ ไอ้ตรงเนี้ย เออ บางทีอะเนาะ เนี่ย มันก็เลยทำให้ทะเลาะกันบางทีอะ อืม มาดูกันต่อ ใครนะที่จะมามอบสิบถ้วยให้กับคุณอ่ะ Queen of Wands คนคนนี้เป็นคนที่มีไฟในการทำงาน คนคนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่แบบว่ามี passion ในการใช้ชีวิต มี passion ในการ ทำสิ่งต่างๆ ในการ ทำมาหากินในการหาเงินเนี่ยเห็นไหม ไพ่มาตรงกันนะ เนี่ย Queen of Wands เนี่ย นะ ก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ น่าหลงไหลแล้วก็ ค่อนข้างที่จะฮอตอ่ะเออ สวยหล่อนะเออ มีความหน้าตาดีมีความแบบ มีเสน่ห์มีความแบบฮอตน่ะเออฮอตฮอตนะ เออ นะ ทำงานเก่งด้วยนะหาเงินเก่งคนเนี้ย Queen of Wands และยังไงต่ออีกใครนะที่จะมามอบสิบถ้วยให้กับคุณนะไพ่สรุปไพ่เซตนี้คืออะไร ไพ่สำรับเนี่ย ขอไพ่ สรุปหนึ่งใบ Knight of Swords เนี่ย คนคนนี้ มีความแบบ มีความอ่า Knight of Swords เนี่ยมีความแบบ อ่า Knight of Swords อ่าในไพ่สำรับนี้เหมือนอ่า เหมือนเทวดานางฟ้าเลยเนาะเออเนี่ย ที่บินลงมาเก็บขนนกเนี่ยเออ นะ Knight ก็คืออัศวินถือดาบ อืม วิน แต่อัศวินถือดาบสำรับนี้เป็นแบบมีปีกอะเออ บินได้อย่างเงี้ยเออ บินลงมาเก็บขนนกอย่างเงี้ยเออ คนคนนี้เป็นคนที่ มีความแบบ มีมีอ่ามีพลังงานของ ไอ้อ่าความเป็นคนดีอย่างเงี้ยเออ พลังงานของเทวดานางฟ้าอ่าพลังงานของคนดีมีศีลธรรมเนี่ยเออ นะไพ่สำรับเนี้ยเออ นะ ก็คือคนคนนี้เออ เขาจะเข้ามา เออทำให้ชีวิตของคุณนะมัน มันมีความแบบ มันมีสีสันมากขึ้นน่ะเออมีอะไรเนี่ย เหมือนหน้าไพ่จะมีความแบบ เออ มีสีสันในชีวิตอย่างเงี้ยเออ หรือว่าคนคนนี้เขาก็ เวลาคุณพูดคุยกับเขาอย่างเงี้ยเขาค่อนข้างที่จะแบบ อ่า เขาเรียกว่าเป็นคนที่ อ่า เก่งในเรื่องการสื่อสารอย่างเงี้ยเออ Knight of Swords เนี่ยนะ เก่งฉลาดอย่างเงี้ยเออในเรื่องการสื่อสารอย่างเงี้ยอืม เพราะว่าเขาแบบค่อนข้างที่จะเซนส์ดีไง King of Cup เนี่ยไม่ใช่ค่อนข้างหรอกอืมเซนส์ดีเลยแล้วก็ทำงานเก่งด้วยตรงเนี้ยอืม นะคะ นะ ก็คนคนนี้แหละที่จะเข้ามามอบสิบถ้วยให้กับคุณเนาะ คนคนนี้แหละ เออ นะ อืม เนี่ย เขาจะมามอบความรักความจริงใจให้กับคุณเนี่ย Eight of Cups เนี่ยนะ เขาจะเข้ามาเติมเต็มให้กับคุณเนี่ย เออ ให้แบบว่ามัน มันเต็มมันล้นออกมาได้เลยอะ ความรู้สึกตรงเนี้ยนะ มันจะรู้สึกอิ่มเต็มอย่างเงี้ย ได้รับการเติมเต็มอย่างนี้นะคะ นะ คนคนนี้มีความเป็นคู่กับคุณนะ คนคนนี้เนี่ย อืม เห็นไหม ยืนอยู่เนี่ย เป็นนกฮูกเหมือนกันเลยเนาะ เป็นคนเฉลียวฉลาดเหมือนกัน เป็นคนที่ชอบศึกษาหาความรู้เหมือนกัน เป็นคนที่เซนส์แรงเหมือนกันนะ คนคนนี้ เออ เหมือนกันกับคุณนะ เออ นะ โอเคนะ โอเค คนคนนี้เขาใจดีมากนะ อืม โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่สำรับนี้นะ อืม ว่า เอ่อ เขามีข้อความอะไรอยากจะบอกคุณเนาะ เออ ไพ่สำรับนี้ อ่า มาดูเพิ่มเติมว่า คนคนนี้เขามีข้อความอะไรอยากจะบอกคุณเนาะ ขอไพ่หนึ่งใบ อ่า forgiveness อ่า เนี่ย เออ เขาอยากให้คุณ ให้อภัยเขานะคะ อ่า เราบอกว่า อ่า ก่อนที่เราจะเปิดไพ่เราบอกว่าอะไร อืม เขามีข้อความอะไรอยากจะบอกคุณใช่ไหม เออ forgiveness นะ ให้อภัยเขาเถอะนะ เออ ขอโทษ ขออภัย อย่างเงี้ยนะ เออ เนี่ย ไพ่เนี่ย อ่า forgive อ่า I forgive myself อ่า แล้วก็ I am อ่า forgive เนี่ย เออ เกี่ยวกับการให้อภัยกันนะ เออ ตรงเนี้ย เออ เขาให้อภัยคุณ คุณให้อภัยเขา เขา อ่า เขา อ่า อยากให้คุณให้อภัยเขานะ เขาอยากขอโทษขออภัยคุณนะ อย่างเงี้ย เออ มันเกี่ยวกับการขอโทษขออภัยซึ่งกันและกัน ไม่ว่าคุณหรือเขาเนี่ยแหละ เพราะว่าเนี่ยมันมีประเด็น การเคยทะเลาะเบาะแว้งกันตรงเนี้ย Five of Wands เนี่ย อืม นะ เขาขอโทษคุณ เนี่ย ตรงเนี้ยนะ คุณก็ให้อภัยเขานะ อย่างเงี้ย อืม มาดูกันไพ่สำรับนี้นะคะ คนคนนี้เขามีข้อความอะไรอยากจะบอกคุณ นะ เขาอยากขอโทษคุณนะ ต่างคนต่างให้อภัยกันนะ อย่างนี้นะคะ เออ ไพ่ใบนี้ที่อยากจะสื่อความหมายเนาะ อ่ะ มาดูกันต่อ เขามีข้อความอะไรอยากจะบอกคุณ Clean your space นะ เออ เนี่ย พยายาม เออ ล้างพลังงานลบๆออกไปนะคะ ก็ ล้างพลังงานลบในส่วนของบ้านเรือนก่อนนะ เมื่อเราล้างบ้านของเราทำความสะอาดบ้านเรือนของเราแล้ว พลังงานในจิตใจจิตวิญญาณของเราตรงเนี้ยเออ มันจะ มันจะค่อยๆดีขึ้นน่ะ เดี๋ยวมันจะเป็นสเต็ปถัดไปอ่ะ พอเราทำความสะอาดบ้าน เราก็ พอเราเห็นบริเวณรอบๆบ้านของเรามันสะอาด พื้นที่โดยรอบของเรามันสะอาดตรงเนี้ยเออ พลังงานของเราเองตรงเนี้ยมันก็จะ คลีน มันก็จะสะอาดมากขึ้นตรงเนี้ย อันนี้เรา ถามว่าเขามีข้อความอะไรอยากจะบอกคุณ เขาบอกว่า clean your space นะ ทำความสะอาด พื้นที่โดยรอบของคุณ พื้นที่บริเวณบ้านของคุณ หรือว่าในจิตในใจในจิตวิญญาณของคุณ นะ ก็ อันนี้เป็นไพ่ครูบาอาจารย์เนาะ สองสำรับเนี้ย นะ ก็ ไพ่ก็เป็นประมาณนี้นะคะ ที่ ที่อยากจะบอกคุณนะ ก็พยายาม ถ้าใครยังทำไม่ได้ในส่วนของพลังงาน ในจิตในใจก็ทำใน ใน เอา เอาแบบ เอา เขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ เขาเรียกว่า ทำจาก ถ้าทำจากแก่น ทำจากแก่นยังไม่ได้ก็ทำจากเปลือกก่อน เปลือกก็คือ สิ่งที่เราจับต้องได้ก่อนนะเออ สิ่งที่เราจับต้องได้ก็คือ อ่า สิ่งแวดล้อมที่อยู่รายล้อมรอบตัวเรา ต้นไม้ใบไม้ขยะ อ่า หรือว่า อ่า พื้นที่บริเวณรอบๆบ้านของเรา นะ ก็ เนี่ยแหละเปลือกก็คือ อ่า สิ่งที่มันจับต้องได้ ส่วนแก่นเนี่ยเอออันนี้คือ แก่นลึกเข้าไปข้างในเนี่ยเออ สิ่งที่ครูบาอาจารย์อยากจะบอกจริงๆก็ เป็นเรื่องภายในจิตใจของเราจิตวิญญาณของเรา เมื่อเราทำเปลือกของเราให้มันสะอาดแล้ว ภายในจิตในใจของเราภายในจิตวิญญาณของเรา มันก็จะเราก็จะแบบ ค่อยๆขัดเกลา ในจิตในใจในจิตวิญญาณของเราไปเรื่อยๆนี่แหละนะเออ นะ โอเคนะ ก็ ไพ่อันนี้ก็ ก็คุณที่เข้ามารับชมรับฟังก็ ใครรับพลังงาน ได้มากน้อยแค่ไหนก็ ฟังรู้เรื่องไม่รู้เรื่อง ก็แล้วแต่ใครจะพิจารณาเนาะเราก็ มาสื่อสารผ่านไพ่ครูบาอาจารย์ก็สื่อสารผ่านเรามา ผ่านหน้าไพ่มานะคะก็ ก็คุณก็ลองพิจารณาดูเนาะแต่ว่าถ้ายัง ฟังแล้วไม่สบายใจก็ ก็ไม่เป็นไรก็ไม่ไม่ฟังก็ได้คุณก็ เลื่อนผ่านไปนะแต่ว่าถ้าใครฟังแล้ว รู้สึกว่าเออ พลังงานนี้เป็นของคุณนะ คุณเหมาะคุณ เหมาะที่จะได้สิบถ้วย มีคนที่เขาอยากจะมอบสิบถ้วยให้กับคุณแล้วคุณ เหมาะที่จะได้สิบถ้วยนี้ก็ลองทำพลังงานนี้ดูเนาะเนี่ยไพ่ สองใบสุดท้ายเนี่ย ก่อนที่คุณจะได้สิบถ้วยเนี่ยก็ ลองให้อภัยดูเนาะเออลองให้อภัย ให้อภัยแล้วก็คลีนพลังงานของคุณทำความสะอาดพลังงานของคุณเคยโกรธเคย อะไรใครอย่างเงี้ยก็พยายามให้อภัยนะ นะตรงนี้นะก็ หลังจากนั้นคุณก็จะได้สิบถ้วยนะ คุณก็จะมีความสุขนะ ก็จะได้สิบถ้วยเข้ามาในชีวิตของคุณเนาะคุณก็จะมีความสุขในชีวิตนะคะ โอเคนะคะ โอเคสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปแรนดอมในวันนี้ ก็ขอให้คุณจงมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงเงินทองไหลมาเทมานะคะขอให้คุณสุขสมหวังในความรักนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ